สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านที่ปรับลดราคานะคะ บ้านเดี่ยวค่ะอยู่ในหมู่บ้านทรัพย์สมบูรณ์ ปรับปรุงใหม่ทั้งหลังเลยนะคะ บ้านเลขที่ 95/23 ซอยหมู่บ้านทรัพย์สมบูรณ์จังหวัดขอนแก่นค่ะ ตามรูปเลยนะคะ ที่ดินขนาด 74 ตารางวาค่ะ มี 3 ห้องนอน ซึ่งมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยด้วยนะคะ มี 2 ห้องครัว มีที่จอดรถ 2 คันค่ะ ห้องน้ำในบ้านมีทั้งหมดรวมแล้ว 4 ห้องนะคะ ก็คือเป็นห้องน้ำในตัวห้องนอน 3 ห้องนะคะ และแยกด้านนอกอีก 1 ห้องนะคะ อยู่ซอยพรสวรรค์2ค่ะ อยู่ใกล้กับศาลปกครอง อยู่ใกล้กับปั๊มน้ำมันปตท.อยู่ในตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ปรับลดราคาพิเศษนะคะ หลังนี้พร้อมอยู่ได้เลยนะคะ ในราคา 2,290,000 บาทค่ะ ราคาต่ำกว่าประเมินด้วยนะคะ เพราะว่าประเมินได้ถึง 2,700,000 บาทค่ะ ฟรีค่าดำเนินการ เช็คเครดิต เช็ควงเงินกู้ โดยไม่คิดบวกเพิ่มใดๆนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือว่านัดชมพื้นที่ค่ะ ท่านติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ นัดหมายวันเวลาล่วงหน้าค่ะ และไปดูแปลงจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจ JK โนขอนำเสนอเบื้องต้นกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ